สวัสดีครับ FC ครับ
สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้กับป้าพ่อพี่น้องมาอยู่ที่นายายนางล้านเปอร์เซ็นต์มาตามต่อตัวเลขหลังจากยายนางงวดนี้
แตกบนล่าง
แตกบนล่าง
แมนครับ
โมเมนธรรมดาวันต่อไป
วิ่งแปดบนล้านเปอร์เซ็นต์
วิ่งแปดบนล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าว่าเพื่อนในส่วนของยายนางนี่ต้องบอกก่อนนะครับ
ครับ
ว่าพ่อพี่น้องครับ ว่าเป็นเซียนวิ่งเซียนเลขวิ่งนี่แต่ว่าจับคู่กับว่าเป็นสองร่องไผ่ยิ่งติดตามยิ่งเจาะลึกเข้าไปเท่าไหร่นี่ยายนางยิ่งมีความจำช่อง
แมนครับ ถูกต้อง แมน
ในการจับคู่ตัวเลขเนาะ
ล่าสุด แตกบนล่างสี่งวดติด
สี่งวดติด
ว่าธรรมดาที่สี่งวดติดนี่
ประเด็นบ่ได้อยู่หม่องนี้นี่บัดนี้
อยู่หมองไหนล่ะบัด
ประเด็นอยู่ว่าย่ายนางปล่อยเลขอยากได้แขวอยากได้แขวนี่แขวฟันแล้วเหรออันหมองนึงเนี่ย
ฟันนะครับ ฟันแขวคือฟันเออฟันหลอ
อ่าฟันเหรอ แม่ปล่อยเลขนี่มาจะโดดถือมาต่อมาหลายงวดแล้วก็แม่อยากได้แขวที่ว่าซั่นว่าหันได้แขวจักเทีย
เออ เราว่า เราว่าจังซี่
อ่า
แขวมันบ่โคบบัดนี้มันหลอๆอยู่นี่แม่เราเว้าแล้วเราเว้าบ่ถนัดลมมันออกฟี่ฟี่ฟี่ออกนี่แมน
อ่า โอ้มันลมมันออกนี่ บ่ที่จริงนะคันคันฟันเหรอทั้งหน้าเนี่ย มามันมันเสียเขาเอิ้นจะหัวเฮงบ่ดีโดดิ
อ๋
บุคลิก
อ่า
อ
บุคลิกครับอ่า
ครับบุคลิกเสีย เพราะฉะนั้นการสีเว้านี่จังสีเว้าว่า
อ่า
อ่าชอชิงสิซอสิงเราดิ
เออ
อ่าลมมันออกนะ
สอสิง
อ่า
กักลมมาอยู่
กักลมมาอยู่นะเอาเอาสิ
ครับ
ว่าเป็นการเสียเวลาย่ายนั่งกำลังเตรียมการเขียนเลขไว้ให้งวดนี้มา
ครับ
เออ
ชมเลขต่องวดของยายนางเนาะ
แมนครับ
ว่าสิได้ตัวใดแต่ว่าบ่มั่นใจว่าเราสิจับคู่ให้เปล่าเนาะว่าเออแต่ว่าได้แต่เลขวิ่งไปก็คุ้มแล้วสำหรับมื้อนี้เนาะ
แมน สำหรับมือนี้เนาะ แมนครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เลขออก
ครับ
มื้อนี้เฮาก็มาตามแล้ว
แมนต่องวดเลยต่องวดเลย
ต่องวดเลยเนาะ
ครับ
มื้อนี้ซื้อขนมมาฝากยายนางครับนี่
ครับ ขนมนะครับนี่ขนม
นี่ขนมนะครับ
ขนม
อ่า
อ่า
มีสมุดน้ำสมุด
อ่านี่มีสมุดพร้อม
เออ
ปากกาก็มี
ซื้อฝากขนมก็ซื้อมาฝากบ่ซื้อมาฝากแต่แขวน่ะ
เออ
ผมเฮ็ดบ่เปลี่ยนจังซั่นเออแต่ละหลายคนว่าเอ้าขนมอะไรก็เป็นกลมๆทั้งปีนะว่าซั่น
โอ้
อันนี้ขนมน้ำครับ
โอ้
ไป
ครับ
มี FC บอกว่าให้ซื้ออันเม
โอ้โอ้โอ้ตกตุ่ม
มามาโอ้ทีมงานยูทูบหลายกว่าตลาดสวัสดีครับยานั่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีใจว่าเรียกเจ้าของถือแล้ว
โอ้ยถือพวกกระถือเบียร์เนาะ
ถือขวดถือเบียร์
โอ้ยก็เดือดโคตรเดือดเหลือตัว
ก็ถือแต่เสาหัวไหม
ว่าถือตะบัวซื้อ
เออกบห้องว่าบ้าไปแบบมูนี่ถือเบิดถือเบ็ดเออ
ถือคนซื้อยางตัวถือเบ็ดจะถือตัว
อืม เอามื้อนี้ก็นำขนมมาฝากแก่นางนี่ให้กินก๊อบๆแก็บๆอืมเอา
อืม ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่อยากได้อันนั้นนะแม่นายอันที่เว้ากันเมื่อน้ำเพิงนะ
น้ำเพิงบู๊ยข่อยลืม
เออ
ลืมน้ำเพิง
แม่ว่า
ข่อยไปจอบเบิ่งแล้วแม่
เนอะ
ข่อยไปจอบเบิ่งแล้ว
แม่นเพิง
ว่าสิเอามาฝากแล้วข่อยไปขูดเบิ่งมันมีแต่แม่ มันยังบ่เห็นหั่ง
ยาย
หัวหัวหัวน้ำหัวน้ำหวานบ่ทันได้ไง
เออหัวน้ำยังบ่มี ครับ เออ
ยาย
เอาเอาอันนี้ฝากยายนางสกันเทั้งฝากหลานฝากยายนางเทั้งสมุดใหม่
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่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 
ปากกาก็อยู่ในนั้นเด้อค่ะปากกา
สมุดใหม่เนี่ยเฮ็ดเขียนตัวใหญ่เด้อบัดนี้เด้อ FC บอกว่าเกียบหักตัวสิเร่งเห็น
อีนางมันว่า
เออ
อันซื้อมาให้พ่อมีแมวสั่นอืมตีโอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
เออ
เอาเจิมเจิมสมุดไหม
ลำลำรวยๆ
FC โทรมาอยู่ยายนางอยากได้แขวเหลี่ยมใดว่าซั่น
อืม
อ่า
ก็บอกว่าเล่มหนานะมันยิ้มใส่ผู้บ่าวบ่ได้ว่าสั่น
ลองลองยิ้มใส่ใส่เบิ่งจักบาทดูเลยยายมันมันเค็มไหนมันร้อนน่ะมึงดู
ข้างหน้านี่
โอ
อืม
ดิ
้
ก็เลยอยากได้แขวเหลี่ยมนี้
เดี๋ยวบัดนี้อัน
รอยยิ้มคือประทับใจเถอะ
เฮ็ด เฮ็ดแล้วก็เป็นแนวกอซื่อๆนะแม่เฮ็ดเทื่อนึงแนว
มันหลุดบ่บัดนี้
มันโตโตอันกอมันนี่นั่นสำรูดลงมันก็เลยหลุดออกมันใส่บ่ได้นะ
อืม เหลี่ยมจักบาทก็บัดนี้
โอ้ยจักละตะกี้หลายปีแล้วเนาะก็200นึงเดี๋ยวนี้มันจักเท่าไหร่แม่ก็บ่ฮู้จักเออ
สองร้อย ปล่อยว่าเขาเอาแขวคนตายคือแขวหมาบ่มาใส่ให้กันถือปานนั้น
ถาม ยายจัก เอาหยังก็เอาว่าแต่มันมาอยู่
โอ้เออเอาแขวยังก็เอา
เอาเขียนใส่สมุดได้ไหมเลยครับ
เอาบัดนี้ผมเลขถือแล้วงวดนี้เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรให้ค่าเทียบผู้ใดอยากเฮ็ดเมื่อนี้ข่อยสิซอยอยู่วาง20บาทอยู่ค่าแขว
ยายก็สิซอยหน่อยแท้
ไปก็บ่ถือหลาย
ถือเอาผู้ใดได้ถืองวดนี้นะ
ข่อยสิซอย20 บาท ฮะ
ผู้ใดได้ถือ
เจ้าบุญผ้ารวยถือ
โอ้มีบุญพารวยนี่ล่ะถือเลขนะ
อืม
บุญพารวย
อืม
ก็เอาเลขย่ายนางเนี่ยเอาเลขผู้ใดต่อผู้ใดมาจับ
แมน
มาเปรียบเทียบกันนะ
เดี๋ยวเบิ่งมันเปรียบเทียบหลายอย่างหลายอันโพดแม่ว่านะขั้นขั้นอัน
ครับ
หมายถึงว่าเขาไปเอามาหลายทีหลายทาง
ไอ้บัดนี้แม่
เฮ็ดแล้วอีนางมันเขียนน่ะตัวนั้นเด้
บ่ โอ้นี่ที่จับคู่
อืม
เดี๋ยวเอาเอาอันเก่าให้
เน้น
FC โซ่ให้ FC เบิ่งได้ไหม
นี่นะบ่
ว่างไว้ทั้งเทิงรถครับ
อ
ว่างไว้ทั้งทั้งเทิงกันละ
ื ม
เออเอาเจ้าให้เพิ่นเบิ่งซะก่อน
เอาจังซี่บ่
ครับ
อืม
อันละ
เห็นบ่หั่น
อืม
โอ้ยน้อยเลขเลขเลข
แต่ว่าผมมาอยู่โอ้ยบอกเลขติดหลายๆงวดลังลังมือว่ามีฮอดเข่าสีมามาว่าซั่นโอ้ยอย่าว่าผมเว้ามาผมก็เดียตนอยู่โอ้ยทั้งเดียตนคนทั้งเดียตนหมา
เดี๋ยวโตนหมาผมจะมารู้โตนคน
คนก็เดียตนตัวเนาะ
บ่มีบ่มีข้าวสิมาน่ะติเป็นหยังบ่มีรถพาไปสิให้แม่ย่างเอาซัมบ่
เออ โอ้ โอ้ที่ที่ที่จริงเนี่ยเงินหลายอยู่ เงินมีอยู่พอได้ซื้อเขาวอยู่
แม่น แม่น แม่น
แต่ว่าบ่มีรถพาไป โอ้ผมก็ตกใจน้ำเจ้าว่าบ่มีเงินบ่ใจนางบ่ซั่นหรอกบ่ได้แท้มีอยู่
แม่น มีอยู่บ่มีรถพาไป
อ่าบ่มีรถพาไป
แม่ขี่รถบ่เป็นก็ยังว่า
เอาคือบ่ย่างไปซั่นบ่ไกลนี่7-8กิโลนึงแหม
ย่างแล้วนี่ย่างลัดไปหาอีแก้วนี่
บ่
เออ
เออ
หาลางเที่ยก็โทรให้มันเอาข้าวลงมาให้แม่แหน่ล่ะ
บ่
บ่ว่างนี่แม่มื้อนี่
อืมก็ก็ก็เลยบ่มีเขามา
แห้ว เออ บ่มีข้าวมาบ่มีต้มมาม่าสู่หมากินจบ
โอ้ย
ต้มมาม่า
หมาได้กินมามาบัดนี้
สู้หมากิน
เอาหมู่เจ้าได้กินดีคือเขาบ่
อืม บ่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 
ว่างหันก็กินต้มมาม่าเถอะดิ
แต่ข่อยก็บ่กล้าซื้อลวกมามา
หมากินอาหารญี่ปุ่นเลยตัวนี้มา
อืม
ตัว
ม่าครับ
บ่แม่นธรรมดาปลาป๋องปลาป๋องมัน
บอ
ยายนางเสือไว้ให้หมากิน
เออ
แต่คนบัดนี้คนจำแก้วนี่บัดนั้น ให้หมากินแล้วไอ้คนจำแก้ว
สิว่าจั่งใด
ข่อยก็อุกอังคือกัน
จักสิว่าจั่งใดแหล้วเนาะ
อืม
อืมเลขมาเลขเลข
เอา บัดนี้กาจักงวดแล้วคือตั้งแต่เลขไอ้นั่งเขาติดๆกันมานี่ฮะ
สี่แปดหา
บุ้ยจน จนจำบ่ได้
บ่บ่แม่นหมายถึงที่ถึงติดๆกันมาแต่แต่ว่าเราหลุดอยู่เด้เราสิหลุดอยู่งวดหนึง
แม่นรู้รู้
จังซี่ล่ะ
จ
รู้อยู่งวดหนึงเดี๋ยวเดี๋ยวฟังแม่ว่า แม่ให้มาตั้งแต่ในเดือนกุมภา
ำ ครับ
ครับ
ที่ที่ที่มันออกอันล่างสองเก่าแม่
ครับผม
หั่นล่ะแต่งวดนั่นล่ะมามานี้มาสรุปอยู่สองงวดถึงงวดหนึ่งเนาะ
ครับ
จากหันมาน่ะ
ครับผม
แล้วก็เข้าบนล่าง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 ต่อกันมาเลยสี่งวดติดเลยอะ
เท่านั้น เออบนล่างบนล่างมาต่อมาเลยช่วง
แต่ว่าแต่ว่าเลขวิ่งเขาตลอดเนาะ
บ่
มัน
แต่ว่าเลขวิ่งบ่ทันหลุด
เลขวิ่งเขาทุกงวด
เลขวิ่งเข้า
เลขวิ่งเขา
เลขวิ่งยัง
ตลอด
ทุกงวดอยู่
บ่หลุดเลย
บ่ผิดดอก เพราะว่า
บ่อืม
เฮาเก่งคักแล้วว่า แต่ว่าอันเลขหนึ่งนี่บ่ทันปล่อยเด้อหนึ่งมันสิมาล่าง แต่ว่าช่วงอันกลางโค้งค่อยเอา อันนี้ปล่อยขึ้นมาตัวนี้ซื่อๆนี่
ใจล่ะ
ปล่อยมาสำรองไว้ซื่อๆนี่
เออเอาเอาเอานี่เอา
ตัวใหญ่ไม่เบิ่ง
เอา
เออ
นำแหน่
เราเราเราให้ลางมาไปนี่
หันล่างหั่นล่ะ
เนี่ยเลขหนึ่งอยู่ไสซั่นน่ะหือหนึ่ง
บ่มี
กลางโค้ง
กันยาเนี่ย
บ่มีบ่
กลางโค้งยังจะให้
โอ้ค่อยสิให้
กลางโค้งเออกลางโค้งก็สิให้
โอ้
กัน
มาเบิ่งก่อนว่ามันสิเข้าติดกับตัวใดมันสิเข้ากับเก้าหรือสิเข้ากับหกนะ
โอ้เอา เอาบัดนี้จ้องลง
มันนี่มันนี่แม่ก็ว่า อันเทิงว่ามันสิมาสิเป็นสิบสี่หรือสิเป็นสิบเอ็ดประมาณนี้นะมันวิจัยยังบ่ทันได้มันจ่อโพด
ครับ
คือว่าท่านมั่นใจ
อืม คือบ่ทันมั่นใจเลยบ่ทันปล่อยออก
ว่าสิจับคู่ให้ตัวใดสิฟันตัวใดจังซี่
แม่น
โอ
แม่น้ อันนี้มันมันเน้นเรียกเลขบนนี่
ถ้า โอ้ถ้าความแน่ชัดอีกที่หนึ่งก็เนาะแม่เนาะ
เน้น แม่นแม่นเลขเลขบนน่ะตัวนี้เด้อวงตัวนี้นั่งตัวนี้
ตัวซีเน่นบ่มีแล้วบ่ตัวเน่น
วงไหนเลยบ่แม่
นี่ เออเว้
โอ้
อุ้ย
วงวงเลย
ขังแต่ว่า
ปาดโต
วงรถบ่เอาวงเนี่ยซั่นน่ะ
เออ
บ้งตั้งแต่ตองงวดเลยบ่
วงเลย
ปา
ครับคุณยาย
วงแต่ต่องวดรถนั่นเลข
ด
แสดงว่า
บนน่ะ
ปกติมานี่สิให้เลขยังบ่วงนี่งวดนี้มั่นใจสุด
แมนแมน
มันมันใจตัวนี้งวดนี่
ครับ
เนาะ
อืม
สมเราเว้าอยู่ดอกคันบ่ถืองวดนี้เศร้ามาทายได้อว่าซั่นเราว่า อืมอ่ารอสักครู่นะครับ FC ครับ อ่าแผ่นกระดาษที่อยู่อ่าด้านหน้าพ่อแม่พี่น้องนี่ก็คือเลขที่เพิ่นให้ก้อนหน้า
นี่ตัวล่างตัวล่างสำรองไว้นี่
นะครับเกือบแตกสามตัวพุ่นแล้วล่ะความหมาย
เกือบแตก
อืม อืม
อ่าแต่ว่าคันมาตัดแล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างว่าเพิ่นเลขย่านางก็ได้
แต่ว่าเฮ้ยสิเป็นหกหนึ่งนะเดี๋ยวนี้ จังหวานล่ะ อันงวดนี้เอาซ้ำนี่สังก่อน
ครับ
เอาซ้ำนี่สังก่อนเพราะว่าเฮาสิ มันสิมีอีกสองอยู่ดอกเนาะ
ครับที่
ครับ
มีอีก
มีอยู่
งวดอยังมันโค้งสุดท้ายพุ่นละบุคือเบิ่งนี่เอาลองเบิ่ง
ครับ แล้ววันนี้เว่าเพื่อนว่าทั้งทั้งล่างนี่มันใจสองหกเนาะ
แม่น
สิมีการเปลี่ยนแปลงอีหยังบ่ล่ะแม่จากนี้ไป
เปลี่ยนแปลงอยู่เปลี่ยนแปลงอยู่
สิเปลี่ยนแปลงกลางโค้ง
เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไอ้กลางโค้งพุ่นล่ะที่อันสองนี่ย่านมันเป็นหนึ่งหั่นนะก็สิบ่ทันมั่นใจ
โอ้เอา คันย่านคือบ่ว่ารถสั่นน่ะทาอีหยังสั่น
บ่บ่บ่ถ้าเบิ่งอีกจักครู่ก่อนแม่แม่ว่า
อืม
สองอันหนึ่งนี่มันมาสี่ตัวพุ่นนี่มาสิบเอ็ดเออ
ในสูตร
ในสูตรนี่นะ
ในในสูตรมันมีสี่ตัวพุ่น
หนึ่งมาสี่ตัว
มาสี่ตัวมาสิบเอ็ด
ครับ
มาสิบเอ็ดแล้วก็มาสิบสอง
ครับ
สิบสี่สิบหก
ครับ
มันมาน่ะ
โอ้ ยให้ว่า
จังว่าหั่นตัวจังว่าวิเคราะห์เบิ่งคักๆก่อนอันนี้
สำหรับสำหรับหนึ่งเนาะ
ให้ว่ามาจนหูมิงหมุนตัวนี้
อืม
สำหรับหนึ่งนี่ล่อวิเคราะห์เบิ่งคักๆก่อน
อืม อืมรอรอเบิ่งก่อน
แต่ว่าแต่ว่าสูตรบนมีมีชนมาบ่นี่สูตรบนชนบ่
บ่ชนก็สิเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
เปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
เปลี่ยนแปลงเออ เปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
แต่แต่ว่าบางที่ก็อาจสิบ่เปลี่ยนแปลง
ซิม แมน
ต้องถาเบิ่งซะก่อน
แมนแต่ว่ามันใจตัวนี้ล่ะหลายนะ
โอ้
งวดนี้
ครับผม
เอาตัวที่มันใจร้ายมาเว้าก่อน
เออ
ครับผม
ครับ แล้วก็ล่อ
อืมรอด
ไปสักกลางโค้งเบิ่งถ้าเทื่อมีอิหยังเข้ามาเพิ่มเติมอาจสิมีความฝันแหน่อิหยังจังซี่สิได้มาย่ำซอย
อืม
อืม
กัน
ครับผมอ๋อ
เท่านี้ตัวเนาะ
ก็ถือว่าชัดเจนในส่วนของเลขคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับงวดนี้ก็ได้
นี่เพียงเป็นขอคิดเนาะ
ครับ อ่า เป็นแนวทาง เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางขอคิดคือว่ามันสิเป็นเลขบนหลายกว่านี่
อ่า ครับผม
เลขบน
อืมปล่อยต่องวดจังซี่แล้วลังคนลืมดิฮะนี่ แคปไว้แล้วบ่ได้ซื้อว่าซั่น FC โทรมาโอ้ย
เออเออเป็นสั้นล่ะ
เลขยายนางถืออยู่เด้อแต่ว่าข่อยแคปไว้แล้วข่อยบ่ได้ซื้อว่านี่โอ้ยข่อยก็อุกอังนำคือกันล่ะกันว่าของซั่นว่าซั่นเนาะ
เอามีหลายมีหลายบู๊ยว่าสั่นโทรมาแม่เลขคุณแม่น่ะเข้าทั้งล่างทั้งบนเลยนะหนูลืม
อา อืม
หนูลืม
เออ
เออนั่น
ลืมก็แล้ว
เนาะ
แต่เจ้าตัวเนาะ
ครับผมอ่าแล้วเรื่องสถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยอาจารย์อ่าพระธุดงค์เพิ่นที่มาเฮ็ดมาสร้างนี่เพิ่นเพิ่นได้มีความคืบหน้าจังไดแม่
คืบหน้าหันแล้วมือว่านมือก่อนก็ลงมามาสันเขามาสันเพ่นนี่
ครับผม
แม่บอกว่า คือคือเจ้าแม่เว้าไว้น่ะ เพิ่นก็เว้าคือกันว่าสิซอยอยู่ดอกว่าซั่นมันถมดินนี่สิถมหลาย มันสิหมดเป็นแสนพุ่น
โอ้ย คือเบิดหลายแท้
แม่น มันถมจากพุ่นที่นายมาแต่งแต่แง่ขางหน้าไม่ใช่บุญแง่ขางอาจารย์ศิวดลพุ่นมา
ถมดินน่ะ
เออ ถมมาพี่เลยเว้ากันแล้วว่าโอ้ยสิบ่หมดเป็นแสนพุ่นบ่ปู่หมดก็หมดตัวข่อยสิซอยครึ่งหนึงอยู่ซั่นแล้วว่านะ
อืม
เดี๋ยวนี้หาเงินก่อนว่าซั่น
หมายความว่าจั่งใดสิซอยครึ่งหนึ่งจั่งใด
ซอยเงินครึ่งถมดินนะ
โอ้เอ้า
โอ้ละปึกนี่เนาะ
แล้วครึ่งหนึ่งอยู่ไสซั้น
ครึ่งหนึงก็อยู่น้ำข่อยนั่นดิ
โอ้
สิซอยครึ่งหนึงเข้าใจบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย ยายมี
น้อยโตนตัวมันสมองเบิกบ่ทันเนาะ
โอ้สันหวังบ่เวิร์กบ่นาวอืม
เคยตัวมือนั้นมุเจ้าได้ไปอยู่อันงวดแรกคอยบอกให้เศร้าว่าเจ้าก็ยังทายอยู่ได้หน่อยๆนึงน้อง
อืม ครับผม นี่ล่ะจังว่า
โอ้ยมันก็
บ่ต้องท้อบ่ต้องนั่นดอก
บ่ทอจักข้ามข่อยได้เก้าแล้วบ่ถอยจักเม็ด
อา ครับผม คอยเฮ็ดไปแม้บ่ว่าสิ
อิหยังก็ได้เออแม่น
บุญนี่ล่ะเฮ็ดบุญเฮ็ด
อืม
อ่าอิหยังสถานปฏิบัติธรรมบ่ว่าสิบอกเลขสิใส่แขวเจ้าของนี่ได้ใส่แท้งวดนี้ผมรับประกัน
ครับ
ผมลงคลิปไปปั๊บนี่ FC โทรมาแม่จะใส่กี่เล่มว่าซั่นไปถอนออกให้หมดปากหนูใส่ให้เต็มปากพูดแล้ว
ยาย
FC ผมมันคักจะดิเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะหาเล่มสวยๆมาใส่ให้เออ
เออ
บ่เอาอย่า
แม่จัดการไปถอนเลยว่าซั่น
อย่าฟันท่องเด้อ
อืม
เขาสิมาตีเอาเงิน เอาเอาฟัน
เออบ่บ่ใส่ทองนี่เพิ่นสิบอกว่าแม่จัดการไปถอนออกหมดเลยว่าซั่นเพราะเราบอกไปถอนแล้วเราบ่ส่งเงินมาให้นี่นั่น
อืม บ้านมิสเตอร์เดอะบินพู้นแหล้ว
อ่ะ เว้าหัวนัวมวนไป
แม่น
เอาของสั้นตัวเนาะแม่เนาะก็สรุปอ้าวบัดนี้สรุป
เอาบัดนี้ จ้าจ้าจ้าสรุปแล้ว
ครับผม ตัวเลขยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่างวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้านะครับ วิ่งบนก็ให้วิ่งเจ็ดโอ้งวดวันหนึ่งวิ่งเข่าทั้งบนทั้งล่าง
ครับแมน
อ่า ในส่วนล่างนี่วิ่งมาน้ำกันสองตัวเลยให้ซี่กับสองกอดข้อกันมาเนี่ยนี่วิ่ง
ถูกต้องครับ แมน
เนาะ
ข้อยว่าอาจจะมานำกันเนาะมาอีหลีว่านี่โอ้ย
อ่า อ่ามาอีหลีนแหละ
เขาก็เฮตึมๆโลดแหล้วเนาะ
เฮ้ตัวคนตีเรียกน้ำยายนางกับบ่หน่อย กับคนแคปไว้แล้วบ่ได้ซื้อน้ำยายนางกับบ่หน่อยคือกันเออก็เหมือนกันเนาะ
ซุมนั้นน่ะ ฟังนำแต่เวียกตั่น
ครับผม
เฮ็ดแล้วบ่ใจใส่จั่งซั้นน่ะนายอีหลีเดะแม่ก็ว่าคือกัน
ครับผม บนเด่นเจ็ดรองสองนะครับก็ให้แนมดีๆ
อืม
ในส่วนเลขวิ่งย่ายนั่งบ่เคยพลาด
ครับ
อ่าในส่วนเลขวิ่งนี่ให้แนมไว้ดีๆ แต่ว่าจับคู่นี่ก็ให้พี่หน้าเอา
ครับ
เนาะในส่วนสามตัวนี่ให้ว่าสามเจ็ดสองกับสามเก้าเจ็ดแต่ว่างวดนี้นี่พิเศษก็คือ มาต่องวดเน้นให้เลย
ครับ
ฟันให้เลยสามเจ็ดสองน่าจะมาแน่นอน
ครับ
อืม
มั่นใจคันบ่ออกตัวนี้ออกตัวอื่นหลดระวังสั่นเออ เนาะอ่าในส่วนสองตัวเพิ่นก็จับคู่ให้อยู่สี่หางก็มีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเก้าเจ็ดสี่ซึ่งเน้นไปที่เลขเกียรติอันละหลักเกียรติเนาะอ่าในส่วนเลขล่างกาวิ่งเด่นไปหกนะครับล่องหานี่ให้แนมดีๆงวดบางนึงนี่กอดข้อกันมา
ครับ ครับ มานำกันแมนแมน
เนาะ
แมน
ในส่วนเลขล่างนี้
ครับ
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ครับ
อ่างวดบางหนึ่งหันเนาะบานี้ไม่จับคู่ล่างนี่ก็มีสองหกหกสี่กับหกแปดเน้นไปที่สองหกครับ ตัววิ่งเด่นไปที่หกครับ
ครับ
เนาะอ่ะก็ชัดเจนสำหรับคลิปนี้ก็ได้
ชัดเจนอยู่แต่ว่าให้พิจารณาเอา
อ้าวบัดนี้ ครับผมเอาบัดนี้ไงนะมาใส่ใจนั่งตอนไหนเห็นแขวว่างเราจังหน่อยจังก่อนบัดเออเอาขอบคุณหลาย
จ้าจ้า จากทุกคนค่ะสั
ๆ คร บ
ขอบคุณครับ
วัสดีค่ะรวยๆนะคะ โชคดีค่ะ
ครับผมท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC สุภูสุขคนเด้อทางไกลทางไกลเด้อพี่น้องเด้อนะครับทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเลขยังไงเขานะครับทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเอาครับก่อนสิลงทุนเป็นการอย่างสูงเนาะมีคนมีโชคมีชัยบ่เนาะพี่น้องเนาะอ่ายายนางเพิ่นกะ เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งเพิ่นเนาะส่วนมากเลขวิ่งเพิ่นจับคู่ให้เพิ่นก็จับให้ถึกอยู่ครับนะมีแปดสามนะครับเนาะครับอ่า ทั้งล่างกับมานำกันเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมนะครับ เด้อถ้าเอ็ดเพชรพิจใจก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกท่านทุกคนนั่นแหละอืมถ้าเอ็ดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะว่าได้พลาดข่าวสารเด็ดๆจากข้างช่องนะพี่น้องเนาะอืมเอาคลิปนี้แอดสวัยสำนีก่อนคลิปหน้าจังว่ากันใหม่เนาะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม